สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาอยู่กับคุณตา วัยหกสิบกว่าๆครับขับ รถไถ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ครับเห็นไหม ในการล้มต้นไม้ครั้งนี้ครับ ตรงนี้จะ ทำการปลูกเอ่อ ต้น เอ้ยไม่ใช่ปลูกข้าวโพดสิ <laughs> นี่ครับสวนข้าวโพดเขา แน่นอนครับ อายุเยอะแต่ไฟ ไฟยังอยู่ <laughs> ยังมีไฟอยู่ ขั้นตอนของเขานะ เกาะออกก่อนครับ ใช้ผานหกนี่แหละปกติถ้าผานสามนี่ยัง แน่นอนครับสามสองต้นแล้ว <laughs> อ๋อใช้สลิงครับ ใช้สลิงในการดึง เอ๊ะมันจะล้มไหมนี่ อันนึกว่าแต่ดันออก สัมภาษณ์คุณตาเลยดิ คุณตาทำไมแน่นอนเนี่ย
ฮะ
เก่งสุดยอด
เป็นฮะ
<laughs>
นี่ครับชมหน้าคุณตา
เออ
ยอดเลยครับ
แต่ทำให้ลูก
ทำให้ลูก
ทำให้ใช้ลูกผมแล้วก็ใช้ประจำ
อ๋อใช้ประจำ
ใช้ใช้เรื่อย
นี่คุณตาครับขับรถใหญ่ๆ
ใช้เรื่อยแม่แกงอะไร
เดี๋ยวมาดูว่าเขา
นี่ครับบันได
ผูกสลิงแล้วก็ดึงยังไง
ตาขึ้นครับ
มันอันตรายไหม
สลิงก่อนครับ คุณตาขับรถมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เจ็ดปี
โอ้เจ็ดปี
เจ็ดปี
โอ้สุดยอดครับ <laughs> หรือว่าขนาดนี้นี่
อ้าวขึ้นเลยครับ
ไม่ธรรมดาครับสำหรับคุณตา กับรถ คูโบต้า เอ็ม เก้าห้า นะ
โอ้ นึกว่าแต่ดันเอาผานดันเลยอ่ะไม่ใช่เว้ย
ต้องมัดครับเติมมัด
เอาสลิงครับ
ดูวิธีการมัดครับ ในการล้มต้นไม้ของคุณตา
ที่ผมมาซื้อที่ที่เนี่ยเอ็นเนี่ยซื้อก็ได้ซื้อยาวเลย
อ๋อซื้อแค่ไหนครับตา
ที่ฟังเนี่ยตามที่ชอบ แต่ซื้อที่
อ๋อ
ที่
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
ครับ ที่โรงงาน
เอา เอาเรามาต่อตรงนี้ด้วย ให้มันยาวๆครับ เวลาดึงไม่อันตราย
หกสิบเก้า
โอ้
หกสิบเก้าปี โอ้คุณตาหกสิบเก้า
ตาอายุหกสิบเก้าก็จะเจ็ดสิบแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> นานเห็นทีครับ ไม่เห็นบ่อยนะ กับคุณตาขับรถตัวใหญ่ๆ เอ็ม เก้าห้า
ทำทำอย่างนั้นเลย
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
โอ้แข็งแรงนะตาเนาะ
ที่มาโรงเก้าห้า
โอ้เก้าห้าไม่ใช่ใบหวยเลย <laughs> อันนี้จะดึงเลยครับ
ทำยังไงเลยหนูทำไปดู
ถ้าไม่ทำก็มีอะไรกินนะตาเนาะ
ถ้าเราไม่ทำก็
คนอื่นเขาก็ทำครับดูรถคุณตานะโคตรใหญ่อะ โคตรใหญ่เลย อ่า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ครับ จะดึงไหวไหม เอาโซ่ต่ออีก หกสิบเก้าปีครับคุณตาแข็งแรงมาก เดี๋ยวมาดูคุณตาใส่เกียร์อะไรใส่เกียร์อะไรตา
โอ้แล้วนี่ต้องใส่เกียร์เตา
กระต่ายเอาเตา
ใส่ใส่เกียร์เตา
อ๋อเกียร์เตา
ครับ เกียร์เตาถ้าล่างเราก็ใส่เกียร์เตาเกียร์สาม
เกียร์สาม
จะไม่เสื่อมต้น
อ๋อจะไม่เสื่อมรถ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าต้นอย่างนี้ใช้แต่เกียร์หนึ่งเกียร์เตาโพ
อ๋อ อ่ะฟังไว้ครับผู้มีประสบการณ์หกสิบเก้าปี <laughs>
ใส่เกียร์หนึ่งได้ใส่เกียร์หนึ่งมันจะ
อ๋อ
กระชาก
อ๋อกระชาก
เกียร์เก้ามันก็ค่อยๆเราก็ค่อยเกียร์ไป
อ๋อ อ๋อครับครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูคุณตาจะประสบความสำเร็จไหมในการดึงต้นไม้ใหญ่ๆครั้งนี้ครับ
มองมองเนื้อมองไปทางนี้
อ๋อไปทางไหน อ๋อไปทางนี้เอา เอาไปตา เอามาดูคุณตาครับ วัยหกสิบเก้าปีอุ้ยวัย <laughs> อายุหกสิบเก้าปี <laughs> อ๋ออันนี้เกียร์เต่า เกียร์เต่านะเขาว่าเกียร์เต่า คอมเมนต์จะพูดแบบเพี้ยนๆนิดหน่อยอ่าเริ่มแล้วครับ อันนี้เป็นฤดูฝนมันค่อนข้างจะดึงง่ายหน่อย เราต้องอยู่ไกลๆครับ คุณตาก็ save ตัวเองเหมือนกันในการดึงครั้งนี้ครับ เห็นไหม โอเค เราจะดูมุมนี้ครับ โอ้ โอเคไหมตาโอ้เรียบร้อยมั้งนี่ เออโอ้ยเบาๆชิวๆครับ <laughs> โอ้เรียบร้อยครับ ยอดเลยคุณตา โอ้แน่นอนความคิดใช้ได้
ทีนี้เราก็เปลี่ยนเกียร์
เออเปลี่ยนเกียร์
โอ้ยเกียร์หนึ่ง
อ๋อ โอเคครับ
มาได้สองตู้นะเดี๋ยวนะ
ประสบ ประสบการณ์กี่ปีนะตา
ฮะ
ประสบการณ์กี่ปีนะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีครับในการเพิ่งแกเพิ่งออกรถมามั้งนี่ หกสิบเก้า แกออกมาช่วงหกสิบแล้วมั้ง
ใหญ่มากครับตา
เดี๋ยวมาดูคุณตาดันก่อน อันนี้จ้างเป็นชั่วโมงนะ ชั่วโมงละหกร้อยครับ ล้มต้นไม้ด้วยแล้วก็ปรับหน้าดินด้วย แล้วก็ดินสูงๆตรงนี้ก็ดันลงไปด้านล่าง โอ้ คุณตา สุดยอดเลยครับ อายุเยอะแต่ว่าแข็งแรง ปกติหกสิบเก้าปีนี้ <laughs> อยู่บ้านแล้วนะ อันนี้แกยังขับรถดูแกดันครับ โอ้ รู้จังหวะรถด้วยนะ แน่นอนครับ ผู้มีประสบการณ์ อ๋อเห็นไหม ดูมาดแก <laughs> สุดยอด เออ โอ้ยรถใหญ่ๆ ดันสบายๆโอ้ยคุณตาจมจมคุณตาจม <laughs> โอ้ ดินทรายครับไม่มีปัญหา เราก็เป็นห่วงคุณตาไว้ <laughs> โอ้ แรงไม่ธรรมดานะ คันนี้ไม่ต้องเหยียบเหยียบคลัตช์ก็ได้มั้งเนี่ยเซ็นใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เลยครับ เขาเรียกว่าเกียร์เกียร์แบบไหนวะเนี่ย ออกจากบุรีรัมย์แท็กเตอร์ครับ บุรีรัมย์ สาขานางรอง อ่าปรับพื้นที่ให้มันเรียบครับ ตรงไหนที่มันไม่เรียบก็ ดันไป ปลูกข้าวโพดครับตรงนี้ อากาศร้อนอีกแล้ว วันนี้อากาศร้อนอีกแล้วครับ โอ้ยางหน้าเต็มเลย สงสัยจะเปลี่ยนใหม่ อ๋อเท่นะ <laughs> ตัวเล็กๆครับแข็งแรงครับคุณตา อ่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบด้วยคุณตาแล้วกัน ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ